Paula style ทำง่ายกินแซ่บวันนี้มาทำเมนูปลาอีกแล้วค่ะเพื่อนจะทอดปลากระพงนะคะ จะกินเมี่ยงปลาทอดนะคะสองตัวค่ะ คุณพ่อบ้านตัวหนึ่งพอล่าตัวหนึ่งนะคะ ของคุณพ่อบ้านพอล่าก็จะไปราดซอส แต่ของพอล่าก็จะกินกับซอสกับผักนะคะ เป็นเมี่ยงปลาทอดนะคะ มาลงมือทอดกันเลยค่ะ ก่อนทอดพอล่าก็ทาแป้งให้ปลานะเพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ เอาแป้งแป้งมาลูบให้เขาอะค่ะนะคะ เพื่อนง่ายๆสไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะ ลงกระทะเลยนะคะ ปลาตัวใหญ่กว่ากระทะนะเพื่อน ตัวนี้ตัวเล็กพอดีกระทะนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้ปลาก็สุกด้านหนึ่งก็กลับด้านเลยนะคะ ไม่ต้องทอดนานนะเพื่อนพอเหลืองเนาะเดี๋ยว ปลานะคะมันสุกไปอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ปลาก็สุกเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ Paula style ทำง่ายกินแซ่บ Hello everyone, how are you today? I am always happy, enjoy <laughs> eating big barramundi <laughs> นะคะอันนี้ทอดปลากระพงทอดทอดปลากระพงนะเพื่อนนะคะปลากระพงทอด <laughs> ก็มากินเมี่ยงปลากระพงทอดนะคะกับเส้นอ่าไวไว noodle นะคะ แล้วก็ spicy chili hot and spicy chili sauce นะคะ กับผักวันนี้ก็รู้สึกจะมาเป็นสวนเนาะสวนละค่ะเพื่อนนะคะ ก็นะคะมามามาทานด้วยกันนะเพื่อนนะคะ ก่อนทานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe please like share subscribe my video thank you <laughs> นะคะเพื่อนอย่าลืมนะคะให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อติดตามกันเนาะนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพอล่านะคะ มีทุกวันนะคะ <laughs> มีทุกวันกินทุกวันทำทุกวันขยันทำคือพอล่าค่ะนะคะ ไม่ทำไม่ได้กินค่ะเพื่อน <laughs> ไปซื้อกินก็ไม่อร่อยนะคะ เราต้องทำกินสะอาดปลอดภัยด้วยนะคะ รสรสชาติถูกใจนะ ถูกปากถูกใจอิ่มท้องนอนหลับสบายด้วยนะคะ โอ้ยไม่พูดยาวแล้วกินกินกินค่ะนะคะ ปลากระพงพอล่าทอดอ่ะกรอบนอกนะนิดๆนุ่มในนะคะ ลอกหนังเลยค่ะ ชอบกินหนัง <laughs> อะไรคะ อากาศก็ดีวันนี้ไม่หนาวไม่ร้อนนะเพื่อนอากาศชอบแบบนี้นะคะ ก็จะห่อเมี่ยงนะคะพอล่าก็เป็นคนห่อไม่เก่งนั่นแหละเพื่อน หมี่ไวๆนี่กินอร่อยนะคะใช้แทนเส้นขนมจีนเส้นอะไรก็ได้หมดเลยนะคะเพื่อนอร่อยค่ะนะคะผัดก็อร่อยนะคะกินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยทุกอย่างเส้นนี้อร่อยมาก มีติดบ้านไว้เป็นประจำนะคะไม่ขาดแคลน นี่ก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็อย่างนี้เลยค่ะ เมี่ยงปลากินได้ตลอดนะเพื่อนไม่เบื่อนะเป็นนะเมนูเพื่อสุขภาพด้วย ย่อยง่ายกินผักสดๆมานะเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ ถ้าทำให้ใครน้ำลายไหลด้วยก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อน <laughs> ท่านดูคลิปพอล่าแล้วน้ำลายไหลด้วยนะเพื่อนนะคะ กาดแก้วเขาเป็นห่ออยู่แล้วเนาะ ง่ายนะคะ เป็นถ้วยอยู่แล้วนะเพื่อน กินเมี่ยงปลาเนาะใช้มือพันถึงอร่อยนะเพื่อน คำใหญ่เนาะ พอเราทำกินบ่อยนะงวดก่อนก็ทำกินกับน้ำจิ้มถั่วลิสงใช่ไหมคะวันนี้ก็ทำน้ำจิ้มอ่าซีฟู้ดนะน้ำจิ้มเปรี้ยวนะคะเพื่อน อร่อยเหมือนเดิมค่ะนะคะรสชาตินะคะอันนี้ก็จะจี๊ดจ๊าดหน่อยนะคะจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด <laughs> จี๊ดจ๊าดค่ะ ก็จะขอเมาส์มอยนิดนึงนะคะ วิวพอล่ามันไม่ขึ้นเนาะ พอเราก็ไปศึกษามันเกิดมันปิดปิดการมองเห็นน่ะ นะคะพี่ยูเขาปิดเหมือนกับปิดการมองเห็นคนค้นหาเราไม่เจออะเพื่อน แต่มันก็มีวิธีทำหลายๆทางเนาะต้องศึกษาเพื่อนนะคะ เพราะเราไม่ใช่เหมือนคนดังเลยคลิปเราบางครั้งคลิปเราดีนะคะ ดูโอเคอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีไม่ปังไม่ดังนะเพื่อน นะคะ ก็ต้องศึกษาหาความรู้นะเพื่อนเนาะ ค่อยๆทำไปเนาะนะคะ บางคนก็ปังเร็วบางคนก็ไม่ปังอย่างพอล่าคลิปวันหนึ่งห้าสิบหกสิบ <laughs> คนดูนะคะแต่บางครั้งพอล่าไปหาคนเป็นร้อยเหมือนกันนะคะ <laughs> วันไหนว่างๆก็ไปหลายๆได้เยอะอะค่ะนะคะไปไปเยี่ยมบ้านนะไม่ได้ไปให้หลังคานะคะไปดูคลิปเพื่อนอะ แต่พอกลับมา วิวก็ยังไม่ขึ้นขึ้นวันเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นแค่คลิปที่ลงวันนี้นะคะ มันไม่มีคนเสิร์ชคนเห็นของของเราเนาะ คำใหญ่หน่อยนะคะเพื่อน ปลากระพงสองสูตรเนี่ยย่างกับทอด ยะอ่าเผากินกับน้ำจิ้มถั่วมันก็มันอร่อยเพื่อนนะคะ อ่าทอดกินกับน้ำจิ้มสามรสมันก็มันอร่อยเช่นกันมันปลานะคะเปรี้ยวน้ำจิ้ม แต่ปลากระพงเผาน่ะมันมันไม่มันปลาปลาก็มันนั่นแหละแต่มันมันน้ำจิ้มด้วยนะคะ เพื่อนสองสูตรนี้อร่อยค่ะเข้ากัน ทำบ่อยอย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อนเพราะชอบทานปลาปลาเนี่ยชอบมากเลย ปลาหรือไม่ปลา <laughs> ปลากระพงค่ะเพื่อน <laughs> ปลามีเยอะแยะหลายชนิดมาก แต่พอล่าชอบปลากระพงปลาแซลมอนก็ไม่เท่าไหร่ค่ะปลาแซลมอนเนาะ กินได้แต่กินไม่ได้บ่อยถ้าปลากระพงปลากระพงโอ้ย สารพัดทำนะเพื่อน ใหญ่หน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะใหญ่แต่มันมันซอฟต์เนาะ เรากินปลาทุกวัน นะคะเผื่อจะดัง <laughs> คนเขากินก้อยดิบทุกวันเขายังดังเลยเนาะเขาก็กินแต่ก้อยดิบๆทุกวันกินแต่ดิบทุกวันเขาก็ดังอะค่ะนะคะเขากินแบบนะเราก็กินแบบสุกปลาทุกวันทุกวันนี่นะคะ มันหนึ่งอาจจะดังก็ได้ <laughs> ให้พูดเล่นนะคะ เพื่อนพูดสนุกสนุกนะคะ เพื่อไม่ให้มีอะไรเล่ากันจะเพื่อนจะไม่เบื่อนะคะ เพื่อนจะไม่ได้ลืมกลืนน้ำลาย <laughs> เป็นถ้วยเอาเจาะดีเลยผักเนี่ย สุดยอดเลย ฮะ น้ำจิ้มสูตรนี้ สุดยอดเลยสูตรสูตรรากผักชีเยอะๆนะคะ หอมอร่อยมะนาวสดๆนะคะสิ <laughs> คำนี้ใหญ่มากเพื่อน ขอโทษขออภัยนะคะถ้าไม่สุภาพก็ น่าอร่อยแค่ไหนเพื่อนดูสิ เยิ้มนะ ค่ะเพื่อน ปลากระพงทอดเมี่ยงปลากระพงทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดกับหมี่ไวๆผักเป็นสวนพอล่าก็อิ่มหนำสำราญอร่อยมากๆ เพื่อนอร่อยแซ่บอีหลีอร่อย <laughs> ตัวอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดกระดิ่งปิ้งๆนะคะจะได้ติดตามคลิปพอล่าอัปโหลดทุกวันนะคะเพื่อนนะคะ ก็ please like share subscribe my video thank you for watching bye bye สวัสดีค่ะ